สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชม Home สาม พี Channel อยู่ในตอนนี้นะคะ วันนี้ปุ้มปุ้ยค่ะ อยู่กับผู้ชายที่หล่อที่สุดในประเทศไทยนะคะ โอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่โด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังชม
ม ค่ะ
Home Cable ที วี อยู่นะครับ
ใช่แล้วนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นจริงๆค่ะ ยังรู้สึกว่าใจสั่นมากๆเลยกับผู้ชายที่
จริงมากครับ
จริงค่ะหล่อมากๆเลย
ขอฟังได้ไหมครับ
โอ้โหแรงไหมคะพี่โดม
<chuckles>
<laughs> โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะกับคอนเสิร์ตที่อุดรธานีของเราค่ะ
สนุกมากครับ สนุกมากทุกคนที่ร้าน Vogue เนี่ยให้การต้อนรับแบบน่ารักและเป็นกันเองมากครับ
ค่ะเป็นกันเองมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วแฟนๆ
เหงื่อยังไม่แห้งเลยฮะเนี่ยเพิ่งลงเวทีมาเลย
โอ้โหขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึง
ฮะ <chuckles>
<laughs> โอ้ได้ทำมาตัวเป็นแฟนๆต้องอิจฉาแน่ๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วมาอุดรครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
อุดรครั้งนี้ โอ้โห นับไม่ถ้วนเลยอ่ะชอบมากชอบมากชอบอุดรมาก
นับไม่ถ้วนชอบมากเลยเป็นไงคะบรรยากาศที่อุดรของเรา
อากาศดีมาก
อากาศดีมาก
น้ำไม่ท่วม
น้ำไม่ท่วม อืมอัน
แล้วก็อาหารอร่อย
อาหารอร่อยด้วยนะคะคนอุดร
คนน่ารัก
คนก็น่ารักด้วยแหมนะคะ
ครับ
แล้วประทับใจมากแค่ไหนคะกับอุดรครั้งนี้
โดยเฉพาะคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเมื่อกี้ประทับใจมากฮะ
ประทับใจมาก
รู้สึกแบบมันเป็นอะไรที่ ใช่เลยฮะ
เป็นอะไรที่ใช่เลยนะคะแล้วก็ผลงานที่ผ่านมา
อืม
มีทั้งเรื่องความรักเข้ามา แล้วก็มีผลงานมากมายเลย เป็นยังไงบ้างคะ
ผลงานเรื่องความรัก
อ่ะเอาเอาเอาผลงานก่อนดีกว่า
ผลงานเรื่องความรักยังไม่ค่อยโดดเด่นครับแต่ว่า
ไม่ค่อยโดดเด่นอ้าวจริงหรือเปล่าอันนี้
ขอเป็นขอเป็น <chuckles> ขอเป็นเรื่องผลงานทางการแสดงแล้วกันครับ
ทางการแสดง
จะมีละครเรื่องใหม่ครับเรื่องตะวันทอแสง
ละครเรื่องใหม่ เรื่องตะวันทอแสงนะคะ
ครับทางช่องเจ็ด ติดตามชมกันด้วยครับ
อ่า ค่ะ
มีอัลบั้มใหม่ครับ จะเปิดตัวเดือนมีนานี้ปล่อยซิงเกิลมาแล้วครับ
ค่ะ
ซิงเกิลแรกเพลงคิดถึง
เพลงคิดถึงนะคะคิดถึงจริงหรือเปล่าคะ
ครับ คิดฮอด
คิดคิดฮอดด้วยนะ
หลายๆ
หลายๆ โอ้ น่ารักมากเลยนะพี่โดมเรานะคะ
ครับ
แล้วก็อยากจะฝากผลงานอะไรไหมคะในตอนนี้
ฝากเพลงนี้แหละครับ
ฝากเพลง
อยากให้เพลงนี้ก็เข้าไปอยู่ในใจของทุกคนนะครับก็
อยู่ในใจอ๋ออยู่ในใจของปุ้มปุ้ยมากเลย ตุบตับตุบตับ
ได้ ครับ
<laughs> สุดท้ายนี้นะคะ พี่โดมมาอีสานทั้งที มาอุดรทั้งที ถ้าจะไม่พูดอีสานก็กระไรอยู่ อยากจะฝากให้เป็นคำพูดอีสานนิดนึงได้ไหมคะ
อืม เอ่
สักสักคำ
อ
หนึ่งสองสาม
ชาวอุดรน่าฮักอีหลี
โอ้โห
ชาวอุดรน่าฮักอีหลี
โอ้โห น่ารักมากเลยค่ะ
สุดยอด